อืม กับดักลั่นครับ จุดเดิมครับกับดักลั่นอ่านี่ไงครับ นี่ หงายท้องปังงางเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็ มาใส่กับดักหนูนะครับ นี่ครับหมายข้างหลังผมนะครับ ตรงนี้ก็ เดินดูสักหน่อยหนึ่งแล้วครับ มีร่องรอยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับ ว่าวางกับดัก จะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ รูเขาก็ ขุยเขาก็จะซุกอยู่ตามอย่างเงี้ยครับ บางทีอาจจะมองไม่เห็นเลยนะครับ มอง มองเผินๆไม่เห็นไม่เห็นขุยเลยนะครับ นี่ผมแหวกออกเลยนะครับ นี่ผมแหวกออก นะครับวางกับดักรอบเลยครับ วางกับดักรอบขุยเลย นะครับ แล้วก็ มีจุดหนึ่งนะครับที่เป็น กองขี้วัว นะครับ แต่ผมเห็นมีขี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นขี้อะไร เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นขี้นกหรือเป็นขี้อะไรนะครับ เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นขี้อะไรแต่ก็มีมีทางนะครับ มีทางเข้าออกนะครับ มีทางเข้าออกนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นขี้อะไร นะครับ อีกจุดหนึ่งเป็นกองขี้ควายขี้วัวนะครับ นี่ครับ มีขี้แล้วก็มีร่องรอย ร่องรอยการรื้อแบบ มีเขี่ยกินเขี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยวางกับดัก เหล็กไว้เลย ตรงนี้ครับ สงสัยครับเผื่อ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่สงสัย ก็เลยลองวางดูครับ ใส่ไว้ในร่องนี้นะครับ ตรงนู้นไม่แน่ใจว่าใส่หรือเปล่า ใส่ไว้ในร่องเล็กๆ นั่นครับ ตรงนู้น ไหนล่ะนี่นี่ครับ แต่ไม่ติด ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เอากับดักหายครับ กับดักหายนี่อยู่ข้างล่างนี่ เดี๋ยวลงไปก่อน โอ้ นี่ครับ โดนนะครับ นี่ครับ โดนครับกับดักกิ้งออกมานี่ นี่ครับ ประเดิมตัวหนึ่งครับ ในรอบกลางคืน ประเดิมตัวแรกเลย เป็นทางเดินครับ ไม่คิดว่าจะมีตัวด้วยนะดักดักไว้ นี่ครับ ตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ ครับผมเช้านี้ออกมาสายนิดนึงครับ ตอนนี้ก็เกือบเกือบเจ็ดโมงแล้ว นะครับ ออกมาสายนิดนึง อากาศหนาวครับวันนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับแต่ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลย เดี๋ยวไป ยามกับดักกันครับ ใส่ไว้ตรงนี้ นี่รังมันตรงนี้เลยนะครับใส่ไว้ตรงนี้ ล้อมไว้เลย ใส่ล้อมไว้เลยครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ไม่ลั่น เดี๋ยวนะ กับดักไม่ลั่นแต่ว่า เดี๋ยว มีรอยเอ้าทำไมกับดักไม่ลั่นวะ มีเดินผ่านนะครับ เดินผ่านเนี่ยเหล็กตกไปนู่นเลย เหล็กอันนี้ตกมานี่เลย นี่ทำไมกับดักไม่ลั่น อ๋อไปติดกิ่ง ติดหญ้าข้างล่าง อ๋อ เออทำ ไม่ลั่นนะ นี่ดูหลังนี้ครับ หลังนี้เอ้า กับดักหายละ อยู่ใส กับดักล้มครับ นู่นตัวอยู่นู่น นี่ครับตัวอยู่นี่ครับ กับดักล้ม เห็นตัวอยู่นี่ ยังไม่ตายนะครับ ติดตรงไหนวะเนี่ย ติดตรงไหนวะเนี่ย โหติด เพิ่งติดด้วยนะครับเนี่ย เพิ่งติดเลยครับ อ๋อรอดจากตรงนู้น นี่ครับ ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายตัวผู้เลยตัวนี้ โอเคครับหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวตรงนี้อีกครับ โอ้ตรงนี้ก็กับดักลั่นนะครับ แต่เป็นหนูเล็กครับ ตัวอย่างเล็กเลย หืม เหมือนมีอะไรมาแทะมันด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ตรงนี้ใส่ <coughs> ตรงนี้ใส่เป็นนี่ครับกับดักครับ กับดักวงเดือนครับ ติดครับ นี่เลย ติดครับตัวนี้ นี่ หนูตัวไม่ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นหนู นี่ ตัวที่สองครับเช้านี้ ตรงนี้กำดักลัดเหมือนกันนะครับ แต่เป็นตัวเล็กครับ เป็นหนูเล็ก นี่ครับ หนูตัวเล็กมากเลยครับ ไปดูจุดตรงที่ <coughs> บอกว่ามันมีขี้อะไรสักอย่าง เช้านี้เป็นยังไงบ้างครับ เช้านี้ก็ ไม่มีอะไรเลยครับ ปกติ ไม่มีรอยมากินข้าวกินอะไรแต่ขี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ขี้เขายังอยู่เหมือนเดิม นี่ครับ ขี้ยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่มี อะไรเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวมาดูจุดนี้ครับ เมื่อคืนจุดนี้เนี่ยได้ไปตัวหนึ่งนะครับ ข้างล่างนี้ ได้ไปตัวหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวมาดูครับว่า จะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลงไปดูก่อน อืม กับดักลั่นครับ จุดเดิมครับกับดักลั่นอ่านี่ไงครับ นี่ หงายท้องปังงางเลยครับ ตรงนี้เป็นตัวเล็กนะครับหนูท้องขาวเล็ก นี่ครับ เมื่อคืนได้ตรงนี้ไปตัวหนึ่ง นะครับ ตรงนี้วันนี้เช้านี้ก็ได้ไปตัวหนึ่ง ครับตรงนี้สองตัวครับ ตรงนี้จุดโอเคเลย ส่วนจุดนี้นะครับ จุดนี้ไม่ลั่นนะครับ แต่มีรอยมากินข้าวนะ เนี่ยครับมีรอยขึ้นมากินข้าว น่าจะมีตัวอยู่ครับ ตัวนี้ลั่นนะครับ นี่ แต่ยังไม่ตายนะครับ เป็นหนูเล็กนะครับ แล้วนะครับ แต่อาจจะบาดเจ็บหน่อย นะครับ บาดเจ็บที่ขานิดนึง นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เก็บกับดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้หนูท้องขาวมาสามตัวครับ รอบเช้านี้นะครับ ก็มีหนูตัวเล็กๆครับ พวกตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ออกหากินตอนกลางคืนนะครับ เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งครับ ก็เดี๋ยว ต้องกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเก็บกับดักเสร็จหมดแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ